สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทดลอง สแกนใบหน้าแล้วก็ต่อฮาร์ดแวร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุด control รีเลย์ของประตูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะวัดสถานะตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพราะว่ารีเลย์ยังไม่ทำงาน ตรงนี้ NC นะครับ NC ทำงาน นะครับ ตรงนี้คือ NO ยังไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมสแกนนะครับ ตอนนี้ผมขอตัดเสียง Google ออกไปก่อนนะครับ ตรงบลูทูธเนี่ยผมยังไม่ได้ต่อลำโพงนะครับ ก็คือ เพื่อให้มันเห็นภาพของฮาร์ดแวร์ชัดเจนก่อน นะครับเริ่มสแกน นะครับ ผมมาเจอใบหน้านะฮะ ประตูทำงานนะครับ จริงๆแล้วสวิตช์เนี่ยมันมีสวิตช์อยู่ข้างสวิตช์เนี่ย ถ้าเราหน้าออกนะครับ เอาหน้าออกแล้วก็ปิดสวิตช์เนี่ย รีเลย์จะหยุดไฟสีฟ้าจะติดนะครับ สีแดงจะดับ สีแดงด้านบนนี่เป็นการทำงานของรีเลย์ตัวแรกที่ผมจี้มิเตอร์อยู่นี่นะครับ ถ้าผมว่าเข้าไปทีนึงโดยที่ประตูปิดอยู่นะครับ สวิตช์ยัง on อยู่นะครับ มือผมอาจจะไม่นิ่งนะฮะ อันนี้เปิดแล้วครับ เปิดประตูเปิดเรียบร้อยนะครับ สวิตช์ on ปิดนะครับ เอาเข้าอีกรอบนึงครับ นี่นะฮะ พอสแกนเจอปุ๊บมันก็จะต่อประตู นะครับ สวิตช์ก็เปิดไปไม่เป็นไรครับ เพราะประตูเปิดสวิตช์ก็ on ใช่ไหมครับ จนกว่าประตูจะปิดอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ ปิดเข้ามานะครับ ปิดเข้ามาอีกทีหนึ่งก็คือ ไฟรีเลย์สถานะของรีเลย์ก็หยุดทำงานนะครับ นี่ผมเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ ทำงานแล้วครับ คราวนี้ว่าประตูก็เปิดแล้วทีนี้ <coughs> จนกว่าเราจะเอาหน้าออก นะครับ เอาหน้าออกแล้วนะครับ ประตูก็เลื่อนเข้ามาจากสิ่งกีดขวางก็ปิด นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เชื่อมต่อ เดี๋ยวขอออกไปก่อนนะครับ ปิดประตูก่อน เข้ามานะครับ ดูเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ <coughs> เดินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะลองไม่ลองมิเตอร์นะครับ ตอนนี้ จะลองสังเกตไฟอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ยังนะครับ โอเคนะครับรีเลย์ทำงานเสียงแต๊กแล้วก็คือ ประตูเปิดนะครับ อ๋อตอนนี้ลำโพงบลูทูธ ยังไม่เชื่อมต่อนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมต้อง restart บลูทูธไปทีนึงก่อน
Bluetooth mode.
เอานะครับ <coughs> โอเคประตูเนี่ยมาปิดตำแหน่งตัวนี้ประตูปิดอยู่นะครับ ก็คือ limit switch on อยู่ก็คือประตูตำแหน่ง
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 35.0 องศาเซลเซียส สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 34.8 องศาเซลเซียส ผ่านค่ะ สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 35.0 องศาใบหน้าและอุณหภูมิ 34.9 องศาเซลเซียส
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ
ผ่านค่ะ
เดี๋ยวรออีกรอบนะครับผมปิดไปปุ๊บ ที่ทำงานนะฮะ
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 34.8 องศาเซลเซียสผ่านค่ะ
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 34.8 องศาเซลเซียส
รีเลย์ทำงานอยู่นะครับคราวนี้ว่า ผมออกไปผมก็ปิดนะครับประตูปิดเข้ามานะครับ รีเลย์ก็ตัดกลับมาที่ตำแหน่งเดิมก็คือ เป็น NC นะครับต่อมานะฮะ
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 34.8 องศาเซลเซียสเซลเซียส 34.8 องศาเซลเซียส
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ
ผ่านค่ะ สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ
นี่ครับรีเลย์ทำงานรีเลย์จะทำงานเลยนะครับ
35.0 องศาเซลเซียส ผ่านค่ะ
ก็คือผ่านเข้าประตูไม่ได้ นะครับ เสร็จแล้วปิด นะครับประตูปิดก็คือ รีเลย์ก็จะตัดนะครับประตูปิดก็คือต่อเมื่อไม่มีสิ่งกีดขวางและเซ็นเซอร์ นะครับมันก็จะเลื่อนเข้ามาปิดปุ๊บคราวนี้ก็สแกนใหม่อีกครั้งหนึ่ง
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 35.0
35.1 องศาเซลเซียส 5.0 องศาเซลเซียส ผ่านค่ะ
รีเลย์ทำงานแล้วนะครับประตูเปิดแล้ว <coughs> ครับ ประตูปิด นะครับนิดหนึ่ง รีเลย์ตัดกลับมาที่เดิมนะครับเอาใหม่อีกรอบครับ
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 35.1 องศาเซลเซียสผ่านค่ะ
รีเลย์ทำงานแล้วนะครับประตูเปิดแล้ว เปิดเดินเข้าไปนะครับ สักพักหนึ่งประตูเลื่อนเข้ามาปิดนะครับสักพักหนึ่งก็จะตัดกลับมาสถานะล็อกเหมือนเดิมโอเคนะครับเดินเข้ามา
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 35.1 องศาเซลเซียสผ่านค่ะ
โอเคนะครับ อันนี้เป็นก็คือ การทำงานนะครับ อันนี้ก็ต่อนะครับ
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 35.0 องศา
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ
สแกนแล้วออกเลย
เซลเซียส 35.0 องศาเซลเซียสผ่านค่ะ
นะฮะเดี๋ยวจะทำอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ผมก็คือทำเป็นลักษณะว่าสวิตช์ <coughs> ตอนนี้ประตูเปิดอยู่นะครับถ้าปิดไปปุ๊บเนี่ยมันก็คือรีตัดกลับไปที่เดิม นี้เราปิดประตูเราไม่เปิดนะครับเราสแกนดูเรื่อยๆ
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 34.9 องศาเซลเซียสผ่านค่ะ สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ
รีทำงานนะครับ
สแกน 35.1 องศาเซลเซียสผ่านค่ะ
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 34.7 องศาเซลเซียสผ่านค่ะ สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ 34.7 องศาเซลเซียสผ่านค่ะ
โอเคนะครับ
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ
นี่ก็ขอ
34.5 องศาเซลเซียสผ่านค่ะ